หืม
มีกระจมตะปล่อยกันสิ อย่าไปเบิ่งเถอะปวดหัว
โอ้ย หนูว่าหนูเล่าเราจากเล่าเพราะข่อย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะฮะ
อีหยังนี่
เรามาดูพี่หนูนานะครับซิซวบอันนี้ <laughs> มันคืออะไรครับพี่ครับ
เตรียมขนมจีนค่ะ
ยำขนมจีนเนี่ยฮะ
ใช่แล้วยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้นบ้านเฮานะ
แมนค่ะ
แล้วก็บ่าวเบียร์กำลังทำอะไรข้างๆพี่ครับ นี่ฮะ
กำลังทำ
นี่ฮะ
นี่ย่าง
จะมาดูฝีมือของบ่าวเบียร์นะฮะวันนี้จะเป็นวันแรกที่อดิศรได้ชิมฝีมือบ่าวเบียร์นะฮะ
บ่าวเบียร์ นำเหนอ
ระหว่างที่รอบ้านนะฮะ
ไม่ได้ผัด ช่องนี้มีแต่กิน ช่องนี้มีรักนะสวัสดีค่ะ83โอ้ผู้ใดถูกหวย
รสชาติได้บ่ล่ะเอ้ยเอาขึ้นหนึ่งเด้อ
น้ำลายไหลตามเลยมาค่ะฮักเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ดูเชฟเพชรเรานะครับ
ปึ๊บ
พี่เพชรจะโยนเนื้อขึ้นบนอากาศแล้วหั่นแชบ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 เหมือนหนังจีนเลยว่านะ
มาสร้างว่า
<laughs> มาดู
ขออนุญาตไปล้างมือมาแล้วนะเมื่อกี้นะ
ครับผม
มีจะ โครนแล้วนะ
ต้
มันต้องใช้มือถ้าไม่ใช้มือไม่อร่อย
ต้องใช้มือครับ
องตักมาไว้สักครู่หนึ่งเอาไว้ให้บ่าวเบียร์ล้างมือใกล้ๆนะครับ
มาเด้อพี่อดิศร
เนาะ
ย่างไป
ในคลองเนี่ย
โอ
อ๋อเหรอ้
ใกล้สิงหาใกล้ครบกันเนี่ย
แม่นแม่น
เรื่องย่างไปล้างของน้ำมาครับ
สำล้างมือซื่อๆน้ำสะอาดอยู่
นี่นะ
ใช่น้ำฝนเพิ่งตกนะครับ ดูบ่าวเบียร์กำลังหมักเนื้อนะครับ
เดี๋ยวไปล้างผักก่อน
อันนี้หมักแล้วนี่น้ำจิ้มเนื้อ
อันนี้คือสูตรพิเศษนะครับฝีมือบ่าวเบียร์นะครับ
แม่ เรื่องหมักเรื่องปิ้งย่างเรื่องทอดนี่ให้เบียร์รสพี่น้อง
ป่า
แต่เรื่องแกงนะบุปผาในครับ
เนาะ
เรื่องแกงต้องคู่ติ๋วเด้อ
นี่
แต่เรื่องปิ้งย่างเรื่องไอ้เบียร์เลย
หอมรสดีใส่อะไรบ้างครับบ่าวเบียร์
เบียร์ใส่ ใส่ใจลงไปด้วย
โอ้โหนี่มันอร่อยตรงนี้แล้วครับ
อันนี้เบียร์ใส่อันนั้นครับใส่ เกลือ
พี่นัทผักอยู่ไหนอ่ะ
ใส่เกลือ
นะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ
ใส่เกลือรสดี
เกลือรสดี ทางนู้นกำลังลุ้นบ้านนะฮะเดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ให้จบก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยดู
เอา
นะฮะนี่
หูหมู
ก็คือจะย่างใช่ไหมครับบ่าวเบียร์
ย่างอันนี้ย่างครับ
ย่างนะครับ
แต่
สูตร
วันนี้ใครจะเป็นคนดัง
โอ้ยผมดังให้ก็ได้
ชอบ
สบายครับซ้ำดังเตา
นี่ได้ละเดี๋ยวไปล้างมือก่อนเด้อ
เตานี้แม่นบอทานอยู่ไซลา
ต้องถามพี่เพเดอร์
ถ่านอยู่นู่นพี่อดิศร
ครับผม
ถ่านอยู่นู่นตรงไอ้เตาถ่านฝั่งโน้นนะครับ
อ๋ออยู่เตาถ่าน
หลังพี่นุกอ่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวเราดูนะฮะเดี๋ยวอดิศร เจ้าสีดังอยู่ใส
ดังไปดังนู่นแหละเตาอยู่นู่นคนนี้
ไม่จะจุดไหนเป็นจุดย่างจะได้ตั้งถูกที่
นู่นแหละนู่นแหละนู่นแหละตรงแคบเอาเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวอดิศรจะไปเป็นคนดังนะครับ
จะดังแล้วเหรอ
จะดังแล้วครับกำลังหาไฟแช็กอยู่นะครับก็จะเป็นคนดังนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะฮะที่เป็นคนดังมื้อนี้นะครับมื้อนี้
เอ้าอันนี้มือ
ครับผมที่เป็นมือดังครับ
คนดัง
เป็นคนดังวันนี้นะครับ
คนดัง
ครับนี่นะครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานนะเดี๋ยวมันมีแนวอ่อยอยู่บลานะครับ เนี่ยในสายละแนวอ่อยนะครับอยู่ใส่ละ พี่นัท มีอะไรเป็นเชื้อเพลิงไหม
โอ้ยอย่าถามคอย หนึ่งแพ็ค
FC คะดูอดิศรดังไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปล้างผักแป๊บนึง
ครับ
เจอยังผักอ่ะ
อดิศรดังค่ะ
เดี๋ยวหา อุปกรณ์ในการอ่อยก่อนนะฮะ มีอย่างมาอ่อยไฟ
อ่อยก่อนใช่ไหม
ครับผม แต่เด้เด้เด้ เด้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  โอ้ยถ่านเพื่อก็อยากเปียกนะครับ
อันนี้ นี่เราเห็นไหมแค่นี้พี่นัทก็ได้ตั้งเยอะแล้ว
เอาถ่านอ้อมไว้ก่อนนะครับ
โอ้ย โอ้ยยุงกัดค่อย
อ้าว ไม่เป็นไรพี่นัทให้มันกินไปสักหน่อย เดี๋ยวไปหาเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอยู่ไหนล่ะนะฮะ ไปดูเชื้อเพลิง อ่ะนี่นะครับฝีมืออดิศรนะฮะ กำลังก่อไฟนะฮะเป็นคนดังนะครับวันนี้นะครับ
ขอชื่อที่
มาดูกันว่าสิติดอยู่ป่ะครับ ติดไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่อดิศรอยู่กกอกมืด
ครับ ปกติไม่ได้อยู่ค่ำมืดปันใดครับนะฮะ ปกติผู้จัดการบ่มานำสิต้องได้เมื่อครับต้องเมื่อรายงานตัวโดยเร็วนะครับ ตอนนี้อยู่ค่ำมืดเพราะว่าผู้จัดการอยู่ด้วยนะครับผู้จัดการส่วนตัวนะครับถ้าผมกลับค่ำมืดเนี่ยผมได้นอนโซฟานะครับ <laughs> นี่นะครับผู้จัดการมาด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ครับคลิปครับนะฮะตอนนี้กำลังเป็นคนดังนะครับ
ค่ะ
ติดไหมครับ ติดไหม ติดไหมครับ
ลูกสองแพ็คเท่าไหร่นะ260เนาะ พร้อมค่าจัดส่ง
มาลุ้นกันนะครับอริสรจะติดไหมนะมันบ่มีไม้อ่อยนะครับมันมีแต่กล่อง รังไข่นะครับรังไข่
เท่าไหร่ รวมส่ง460
เพราะว่า
เบาส่ง
ไม้มันเปียกนะครับไม้เปียก ที่จริง ถ้าฝนไม่ตกนะเศษไม้เศษอันนี้นะเอามาทำเป็นตัวเชื้อเพลิงในการอ่อยไฟได้นะครับตอนนี้ผมกลัวมันจะไม่ติดนะเดี๋ยวรอดูนะครับ
แอปเอาไปหน่อย
อาจจะได้เพิ่ม มือเปื้อนครับมือเปื้อนอ๋อดังไออันนี้เหรอ
เพื่อนถูกแล้ว
รวมค่าส่ง
เอาออกมาเพื่อนก็จุดอันนึงแล้วก็อันนี้เพราะว่ามันกัดพวกเรา
อ๋อ
เราต้องอยู่ได้ด้วย
ดูกล้องให้หน่อยดูกล้องให้หน่อย
460 รวมค่าจัดส่งค่ะ
เขารู้หรือเปล่าว่ามาที่นี่ไม่มีไฟนะครับ
รู้
รู้ใช่ไหมฮะ คนบ้านมานะครับ
โอนเสร็จส่งสลิปด้วยค่ะ
เอาไว้ไหนดี
แล้วก็เอาไว้ข้างพี่นัทอันนึง
สี่ตัวค่ะ
เอาไว้ข้างพี่นัทอันหนึ่งเนาะเห็นไหมมันไม่มีไม้อ่อยเดี๋ยวต้องได้ล่อ
ใช่ค่ะ
มันเลขมันแบบว่า ห่างกันเพราะว่าแบบแต่ว่า มันแบบ
สี่ตัวค่ะ250
เขากับยังเสียดายของเราเนาะ พี่น้องน้ากินแล้วเหรอขนมจีนอ่ะ พี่กินขนมจีนแล้วเหรอ ลืมกินแล้วเหรออ่านคอมเมนต์ลืมกินเลย
มันไม่มีอันนั้นเนาะวาง
น้องไฟช่วงอะไรกันนะเนี่ย
พื้นใช่ไหมพี่นัท
วางขวดมีบ่
นั่นระเบิดขวดอยู่ใส่ละ คอยเก็บเอาไปทิ้งถังขยะเยอะละ
ฮะ
เพราะว่าเขาเห็นมันรกบ้านเจ้าเขาก็เลยช่วยเก็บให้ อ๋อมันมีตัวเก่าอยู่ตรงนี้เหรอโอ้ยวันนี้มันขวดพลาสติกเดี๋ยวมันไหม้ เนี่ยมันบ่มีไม้อ่อยนะครับ
โอนเสร็จพร้อมส่งสลิปนะคะ
เบื้องหลังการทำงานนะคะ
มันบ่มีไม้อ่อย ต้อง หักใส่กระสอบไว้ เวลาจะใช้
ไข่แล้วนะครับ
ฟืนจะได้ง่ายฝนตกก็จะได้ไม่เปียก หักไว้ นิดหน่อย
ไฟแบบน่ารักดีเนาะ
ส่งเสร็จพร้อมส่งสลิปมือเบอร์โทร
นี่ใส่ถ่าน ครับแบบ
ถ้าหนูอยากได้สมุดเล็กๆเล่มนึงอะ
เหมือนจะติดนะครับตอนแรก มันไม่มีไม้อ่อยนะครับ
มันต้องมีไหมอ๋อย
ว้าว
เบอร์โทรส่งเลยค่ะเอาสมุดเล็กไปงั้นที่นอนให้หน่อย
มีไฟแล้ว
ตอนนี้กำลังดังไฟนะครับทุกคน เราดังปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มย่างแล้วก็เริ่มกินกัน
เรามาดูคนดังไฟนะคะ
เราจะ
ครับ
เรามาดูคนดัง
เอาไว้ดีก่อนดีกว่าเนาะ
อดิศรคนดัง
ครับผม
เราจะ
จะติดไหมนะครับ
เพราะว่า เอาไว้จัด
เมื่อกี้ไฟลดช่วงนะครับแต่ว่า
อดิศรกำลังอ่อยอยู่ค่ะตอนนี้
มันไม่มีไม้นะครับ กำลังอ่อยใหม่นะครับรอบสองนะฮะ
สงสัยพรุ่งนี้บ้านมา
โอนเสร็จ
วันนี้ค่ะ
ส่งพร้อมเบอร์โทรค่ะ
มาวันนี้แน่นอน
ต้องมีไม้นะครับโอเคนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับอดิศรแฟมิลี่นะคะ
Family ด้วยนะครับมารุ้นกันนะจะติดนะฮะ